Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ผมอัด Mission to the Moon ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของประเทศไทยอยู่ที่ 7.1% นะครับซึ่งสูงที่สุดในรอบ 14 ปีนะฮะแล้วก็เกินจากตัวเลขคาดการณ์ก่อนนั้นที่ 4.98% เนี่ยไปอย่างมโหฬารเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า ก็ สร้างความกังวลให้กับหลายภาคส่วนนะครับ ผมไปเจอโพสต์หนึ่งของ ดร.พิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยนะฮะ พูดถึงความท้าทายของเงินเฟ้อนะครับ ว่าจริงๆเนี่ย มันท้าทายมากเรียกว่าคือในบทความนี้ผมชอบนะฮะ ดร.เขาใช้คำว่า clear and present danger ของเศรษฐกิจไทยนะฮะ Clear and present danger นี่เป็นชื่อหนังสือที่ดังมากเล่มหนึ่งนะฮะ พูดถึงเรื่องสงครามนิวเคลียร์อะไรเงี้ยแต่อันนั้นแหละคนละประเด็นแต่คือว่าผมชอบคำนี้นะ clear and present danger นะโอเคนะฮะก็คือว่า เงินเฟ้อเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับ 7.1% นะครับเพิ่มจาก 4.7 เมื่อเดือนก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าหักไอ้พวกอาหารพลังงานออกเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ที่ 2.3 นะครับซึ่งก็ถือว่าสูงเพราะว่าไอ้ตัว core inflation เนี่ยมันอยู่ระดับต่ำมาก่อนหน้านั้นนะครับ คำถามคือมันน่าแปลกใจหรือเปล่าก็บอกว่าก็คงไม่ได้แปลกใจมากนักเพราะ ราคาอาหารนะครับพุ่งขึ้นแทบทุกอย่างจริงๆไม่ว่าเราจะดูจาก ราคาอาหารในตลาดที่ไปดูเดินตลาดแล้วดูเห็นจริงๆเนี่ยนะครับหรือว่าคุณไปดูในพวกฟิวเจอร์ต่างๆเนี่ยนะฮะที่ดูราคาข้าวราคาอะไรที่เขาดูเป็นข่าวทุกวันเนี่ย มันก็ขึ้นหมดนะฮะบางอย่างขึ้นเยอะมากอย่างเมืองไทยเนี่ยผักเผือกอะไรก็แพงไปหมดเลยตอนนี้เนี่ยนะฮะ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยในตะกร้าของการคำนวณเงินเฟ้อนะฮะ มีอาหารอยู่น่าจะเกือบ 40% เพราะฉะนั้นเวลาราคาอาหารขยับขึ้นเงินเฟ้อเราก็ขึ้นแรงนะครับก็จึงไม่แปลกอะไร อยากจะโน้ตนิดนึงว่า 7.1% เนี่ยคือเกือบเท่าของสหรัฐแล้วนะฮะกับของยุโรปละ นะครับ ทีนี้พลังงานนะครับพลังงานเองก็ยังยืนอยู่ในระดับสูงนะครับ120เหรียญต่อบาร์เรลราคาน้ำมันนะฮะ แล้วก็ ต้องบอกว่า อาจจะไม่คือตอนแรกที่ทุกคนคิดว่ามันน่าจะมาอยู่แถว100นึงอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า120เหรียญเนี่ยเรารวมเอฟเฟกต์ของการที่ OPEC เพิ่มประกาศว่าจะเพิ่มกำลังการผลิต ไปแล้วนะครับหมายถึงว่านักลงทุนก็ทราบเรื่องนี้แล้วแต่ก็ราคาก็ยังไม่ได้ขยับ ลงอย่างที่เราหวังไว้นะครับ แล้วก็ราคาอาหารเนี่ยถ้าไปอ่านของ Bloomberg นะฮะก็จะทราบว่า ไอความน่ากลัวของวิกฤตอาหารครั้งนี้เนี่ย มันเพิ่งเริ่มหรืออาจจะเรียกได้ว่าตอนนี้ยังไม่เริ่มจริงๆจังๆด้วยซ้ำนะฮะ มันจะไปเห็นผลกันจริงๆเนี่ยก็คือฤดูใบไม้ร่วงนะครับต่อกับฤดูหนาวนั่นแหละฮะช่วงนั้นแหละครับจะเป็นช่วงที่ สำคัญมากๆแล้วก็สงครามซึ่ง ตอนแรกหลายคนก็มองว่ามันจะจบเร็วนะฮะผมเองก็คิดว่ามันจะจบเร็วแบบหลักสัปดาห์2 3 สัปดาห์ก็น่าจะจบแล้วอะไรแบบนี้เนี่ยณขณะนี้เนี่ยลากมา100กว่าวันแล้วนะฮะเรากำลังจะอีกแป๊บนึงก็ครบ4เดือนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคงไม่จบเร็วแล้วนะฮะมันก็คงจะเป็นสงครามยืดเยื้อนะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยนะครับแล้วก็การคว่ำบาตรก็ยังคงจะยืดเยื้อต่อไปเนี่ยนั่นหมายความว่า เรื่องของพลังงานแพง ยังไม่มี solution เร็ววันนี้นะครับ ทีนี้ ในบทความนี้นะฮะดร.ก็พูดถึงคำว่า stagflation นะครับซึ่ง จริงๆก็ อาจจะพอเกือบๆจะเรียกได้แล้วล่ะผมว่าเพราะว่า ค่าครองชีพมันปรับเพิ่มสูงกว่ารายได้เยอะนะฮะเงินเฟ้อสูงแต่ว่าเศรษฐกิจมันก็ยังไม่ได้ดีมาก นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอ่านแล้วผม ก็ตกใจนิดนึงก็คือบอกว่าดร.บอกว่าเงินเฟ้อไทยเนี่ยยังไม่ถึงจุดสูงสุดเนี่ยน่าจะขยับต่อเนื่องไปอีกหลายเดือนด้วยสาเหตุหลายประการอันที่หนึ่งก็คือราคาน้ำมันนะครับมีโอกาสจะเพิ่มสูงขึ้นอีกเพราะ สหภาพยุโรปจะคว่ำบาตรน้ำมันของรัสเซียเพิ่มอันนี้ก็คือว่าน้ำมันของรัสเซียเนี่ยที่เดินทางมายุโรปเนี่ยมันมี2ทางหลักๆทางหนึ่งคือมาเรือทางหนึ่งคือมาท่อส่งก๊าซนะฮะ ที่มาเรือเนี่ยเขาจะคว่ำบาตรซึ่งก็เป็นส่วนใหญ่เลยแหละนะฮะ2ใน3นะครับ แล้วก็ ไอตัว demand เนี่ยเพิ่มนะฮะเพิ่มนะฮะ ด้วยนะครับด้วยเพราะว่ายกตัวอย่างเช่น การเปิดเมืองของจีนจะทำให้ demand เพิ่มนะครับแล้วก็ summer ของสหรัฐกำลังจะมาถึง summer นี่เป็นช่วงที่สหรัฐขับรถกันเยอะนะครับคนไปเที่ยวอ่ะนะฮะ summer นะครับ อันที่สองนี่นะครับก็คือเรื่องของการอุดหนุนราคาคือตอนนี้ประเทศไทยเราก็อุดหนุนราคาอยู่หลายเรื่องนะครับแน่นอนว่าก็จะต้องค่อยๆเอาออกนะครับพอค่อยๆเอาออกเนี่ยก็กดดันเงินเฟ้อเพิ่มเติมนะฮะ เช่นเรื่องของน้ำมันดีเซลนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราพยายามทำให้น้ำมันดีเซลที่30บาทต่อลิตรนะฮะขยับขึ้นมา เป็น33แล้วตอนนี้ก็คือ34เนี่ยนะครับ แต่ว่าการอุดหนุนน้ำมันดีเซลเนี่ยมันใช้เงินเยอะนะฮะ ดร.บอกว่ากองทุนน้ำมันเนี่ยอุดหนุนน้ำมันดีเซลอยู่ลิตรละ 8.5 บาทนะฮะรัฐลดภาษีสรรพสามิตให้อีกลิตรละ5บาทแปลว่าวันนี้เนี่ยน้ำมันดีเซล ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะรัฐ เสียรายได้จากการลดภาษีหนึ่งละนะฮะแล้วก็เป็นการอุดหนุนเนี่ยนะฮะรวมกันทั้งหมดเนี่ย 13.5 บาท 13 บาท 50 สตางค์นะครับ เราบริโภคน้ำมันดีเซลวันหนึ่งประมาณ65ล้านลิตรนั่นแปลว่ามีการอุดหนุนวันหนึ่ง800กว่าล้านบาทนะฮะเดือนหนึ่งก็ 20,000 ล้านนะฮะ ถ้าทำทั้งปีนะครับ ก็จะประมาณเกือบ 300,000 ล้านซึ่ง 300,000 ล้านคือ 10% ของงบประมาณประเทศนะฮะ ก็แน่นอนว่าคงจะทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้เพราะปัจจุบันนี้กองทุนน้ำมันก็ติดลบไปแล้ว 80,000 กว่าล้านอย่างที่เราติดตามกันในข่าวนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นจะทำยังไงก็คือ ก็คงต้องทยอยเอาออก นะฮะเพราะทำไปแบบนี้ตลอดเนี่ย รัฐเองก็ จะสูญเสียรายได้มหาศาลนะครับก็คงต้องทยอยออกพอทยอยออกมันก็จะส่งผล ต่อเรื่องของ เงินเฟ้อโดย ทั้งทางตรงและทางอ้อมเลยนะครับ จริงๆอันนึงที่อุดหนุนอยู่เยอะก็คือแก๊สหุงต้มนะฮะแก๊สหุงต้มนี่ก็อุดหนุนเยอะเช่นกันนะครับ ข้อที่3นะฮะที่ดร.เขียนในบทความนี้ใน Facebook Post เนี่ยก็คือว่าเงินเฟ้อที่ว่าสูงแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราไปดูดัชนีราคาผู้ผลิตซึ่งสะท้อนต้นทุนจะพบว่าเงินเฟ้อในฝั่งต้นทุนเนี่ยเพิ่มมากกว่าฝั่งผู้บริโภคอีกแปลว่า ผู้ประกอบการตอนนี้แบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับแต่ยังไม่สามารถที่จะส่งผ่านราคาไปให้ผู้บริโภคได้อย่างเต็มที่เพราะด้วยสภาพเศรษฐกิจพูดง่ายๆคือสมมติต้นทุนเพิ่มมา 50% ไม่ใช่ว่าจะไปขึ้นราคาลูกค้าได้ 50% จริงๆอาจจะขึ้นได้น้อยมากจะขึ้นได้ 10% นะครับ แม้ว่าเศรษฐกิจไทยจะมีแนวโน้มฟื้นตัว แต่เงินเฟ้อก็เพิ่มขึ้นเร็วมากนะฮะก็เงินเฟ้อเพิ่มเยอะเนี่ยมันก็แน่นอนฮะลดกำลังซื้อของประชาชนนะครับโดยเฉพาะไอ้เงินเฟ้อเนี่ยมันมาจากต้นทุนด้านพลังงานและอาหารซึ่งคนต้องใช้ทุกวัน นะ จำเป็นมากๆและต้องใช้ทุกวัน แม้ว่าเราจะเป็น net exporter ของอาหารนะครับ แต่ประเทศไทยมีสัดส่วนการบริโภคพลังงานและอาหารในตะกร้าที่บอกเมื่อกี้เนี่ยเยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอสองอันนี้มันขึ้นนะฮะ มันก็จะทำให้เงินเฟ้อเร็วขึ้นนะครับ และคนรายได้น้อยจะบริโภคอาหารและพลังงานเป็นอัตราส่วนที่มากขึ้นไปอีกนะครับดังนั้น บทสรุปก็คือ เงินเฟ้อเป็น clear and present danger ของเศรษฐกิจไทยอย่างแท้จริงเพราะนี่แหละกำลังซื้อลดนะครับเงินความเป็นอยู่ก็จะแย่ลงเงินออมความสามารถในการจ่ายคืนหนี้ ก็จะแย่ลงหนี้ครัวเรือนไทยก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ไปผลประกอบการของบริษัทจำกัดต่างๆก็ จะกำไรลดลงด้วยปีนี้ผลประกอบการ ของบริษัทก็จะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วบริษัทต่างๆก็อาจจะมีความจำเป็นต้องลดต้นทุนลดการลงทุนลดการจ้างงาน นะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหนี้ที่ก่อมาก่อนหน้านี้นะครับทั้งของประชาชนทั่วไปและของบริษัทภาคเอกชนต่างๆนานารวมถึงภาครัฐด้วยเนี่ยนะฮะ คือดอกเบี้ยเนี่ยยังไงมันก็ขาขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนมันก็จะสูงขึ้นไปด้วยนะครับ ดร.บอกว่าเป็นความท้าทายสำคัญต่อแบงก์ชาติอย่างยิ่งเลยเพราะว่าต้องหาสมดุลระหว่างการสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับที่ก็กำลังอ่อนแอแล้วก็มีความเสี่ยงนะฮะ กับแรงกดดันด้านเงินเฟ้อถ้าขึ้นดอกเบี้ยเร็วเกินไปคือจริงๆอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่คล้ายๆกับเฟดเหมือนกันก็คือขึ้นดอกเบี้ยเร็วเกินไปก็มีโอกาส recession นะครับ ขึ้นดอกเบี้ยไม่ขึ้นดอกเบี้ยเลยนะฮะก็ เอาเงินเฟ้อไม่อยู่นะครับเครื่องมือที่แบงก์ชาติใช้ในการคุม เงินเฟ้อเนี่ยนะฮะ ก็คืออันนี้แหละนะครับก็คือดอกเบี้ยนี่แหละนะครับ แม้ว่าเงินเฟ้อจะมาจากต้นทุนแล้วก็เป็นปัญหาด้านอุปทานส่วนมากนะครับแต่ทิ้งไว้นานๆจะทำให้เงินเฟ้อติดลมบนนะครับโดยเฉพาะการที่เขาเรียกว่า wage price spiral คือเขาเรียกว่าเงินเฟ้อ คาดการเงินเฟ้อก็คือคุณ คิดว่านี่มันจะขึ้นคุณจะขึ้นมาไปก่อนเลยอะไรแบบนี้นะฮะ มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆมันก็เฟ้อไปเรื่อยๆนะครับ และแบงก์ชาติก็อาจจะเจอปัญหาเดียวกับธนาคารกลางสหรัฐเมื่อปีก่อนที่พยายามยืนยันว่าเงินเฟ้อเป็นเรื่องชั่วคราวนะฮะแล้วก็เป็นปัญหาที่ไม่นานนะครับ และก็ความเสี่ยงของการฟื้นตัว ยังมีความเสี่ยงเรื่องการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปทำ QE ต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งเอ้ย รัฐบาล แบงก์ธนาคารกลางสหรัฐก็ออกมายอมรับจริงๆว่าเฮ้ย ช้าไปละหมายถึงว่า คือเบรกแตะเบรกไม่ทันว่างั้นเถอะหรือเรียกว่า behind the curve นะฮะตอนนี้ก็เลยต้องเบรกหนักเลยนะฮะเราก็ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงด้วยนี่ก็เป็นปัญหาที่ท้าทายมากเพราะว่าเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันไม่มีสูตรเป๊ะๆนะไม่ใช่ว่าทำแบบนี้แล้วผลจะออกมาแบบนี้เป๊ะๆนะครับ ธนาคารกลางเองก็น่าหนักใจเพราะว่าขยับตัวเร็วก็ไม่ได้ขยับช้าก็เดี๋ยวก็ช้าเกินไปนะฮะก็ต้องหาจังหวะที่ดี โดยรวมๆแล้วเนี่ยประโยคสุดท้ายก็ผมก็คิดว่าเป็นประโยคสรุปที่ดีคือสถานการณ์น่าเป็นห่วงจริงๆนะครับ ก็สรุปว่าคือเราก็พูดกันเรื่องนี้เยอะนะฮะแต่เราก็ยังจะพูดกันอีกเพราะว่าเราอยากจะ ให้ทุกท่านเนี่ย ตระหนักจริงๆว่าสถานการณ์น่าเป็นห่วงนะสถานการณ์น่าเป็นห่วงเพราะฉะนั้นการตัดสินใจแล้วก็ตามเนี่ยนะฮะไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องเป็นหนึ่งในสิ่งที่เรา คิดถึงเป็นเรื่องแรกๆเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.